ตอนนี้คุยกันก่อนระหว่างรอเซตกีตาร์นะคะเป็นไงบ้างฮะน้องๆสองคนเล่นไปเสียงกรี๊ดดังขนาดนี้เรามีทีเด็ดไหมคะคุณตี มันไม่ดังกันซะอย่างนั้นนะคะ
โลโลอ๋อดังแล้วครับอ๋อ
มาละ
ว่าไม่ได้เจอนานนะครับบอสกับเกรฟก็โตขึ้นนะครับ
ค่ะ
โตขึ้นและสวยขึ้นหล่อขึ้น
ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ แต่ผมนี่ในตัวเท่าเดิม ครับ
อายุยิ่งเยอะ
โอ้โหหัวเราะดังไปนะคนนี้นะ ทางนี้หัวเราะดังไป
ค่ะ
ครับ
มีทีเด็ดอะไรมาฝากแฟนคลับในวันนี้บ้างคะ
ก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากตัวและหัวใจนะครับ
เน่ อยากได้ไหมอยากได้ไหม เดี๋ยวเล่นเกมนะเดี๋ยวเล่นเกมนะตอนนี้คุณตีพร้อมแล้วนะคะ พร้อมไหมคะคุณตีจะเอาด้ามกีตาร์ต่อยหน้าดิฉันหรือเปล่า
พร้อมก็ได้ครับ พร้อมครับผมพร้อม
เพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะพร้อมกันนานแล้วขอเสียงกรี๊ดและเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณตีด้วย
ขอบคุณครับ ขอเสียงแฟนคลับน้องบอสหน่อยครับน้องบอสแฟนคลับน้องบอสหน่อยครับ น้องเกรฟครับน้องเกรฟครับ น้องตีครับผม ขอบคุณครับ บอสเกรฟบอสเกรฟ เกรฟตีหน่อย แซวเล่นโทษพี่ขอโทษนะบอสพี่ขอโทษนะพี่แซวเล่นพี่แซวเล่น ใส่แว่นดำตรงมันดีตรงนี้แหละมันปกปิดสายตาได้ เวลาล็อกแรกนะครับ โอ้หัวเราะยาวดีนะชอบเป็นคนอารมณ์ดีนะครับก็ไม่ได้เจอหน้าเจอตาหลายๆคนนะครับพี่ๆหลายๆคนเลยทั้งแฟนคลับเกรฟและแฟนคลับบอสนะครับก็วันนี้มาเจออีกครั้งก็ดีใจนะครับก็เลยเอาเพลงมาฝากหน่อยละกันนะครับอยากให้ทุกคนสนุกกันนะฮะก็ กินกันเสร็จยังครับ ยังนะครับยังก็กินต่อไปแล้วกันแต่ว่าก็กินไปอีกมือนึงก็ตบมือไปได้นะครับผม เดี๋ยวยังไงก็ ลองฟังเพลงนี้ดูแล้วก็ลองตบมือตามจังหวะดูแล้วกันนะครับ บางครั้งที่ฝนตก ชั่วโมงที่รถติด อาจมีเรื่องราวที่เธอหงุดหงิดหัวใจกับวันที่แสนเหนื่อยบางทีเธออยากระบายเธอคิดถึง ใคร ก็เดี๋ยวเจ้านายดู เพื่อนรักหัวใจติด อารมณ์ที่เธอนั้นคิดว่าไม่เหลือใครให้รู้เอาไว้เธอ ตรงนี้ยังมีฉันไงที่อยู่ข้างเธอ ก็รู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉัน
ให้แล้วให้เลย
และไม่เคยคิดทวงกลับคืน ที่ยังมีกันสุขทุกข์หรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้ในความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยให้เธอหมด รักฉันไม่มีแต่ให้เธอไว้คนเดียว ก็รู้ว่าเธอโกรธแต่ฉันจะแกล้งแย่ จะงอจะแงกันไปอยู่เป็นเพื่อนเธอแค่รักฉันพร้อมใจ แค่แลกกับรอยยิ้มเธอก็คุ้มค่าพอ ก็รู้ว่าใครสำคัญเสมอ อย่างน้อยเรื่องเธอต้องมาก่อนใคร นี่คือสัญญาไม่ว่าวันนี้หรือเมื่อไรก็ยังจะคอยดูแลเธอไปอย่างนี้กับความรักฉันให้แล้วให้เลย และไม่เคยคิดทวงกลับคืน ที่ยังมีกัน สุขทุกข์หรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้ความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยให้เธอหมด รักฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว เอาดูมือหน่อยมาปะดาดาดาปะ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 ดาดาปะดิดาดิดาปะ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 ดาดาปะดิดาดาดาปะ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 ดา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 ปะ ทุกคนมา กับความรักฉัน
ให้แล้วให้เลย และไม่เคยคิดทวงกลับคืน
ที่ยังมีกัน สุขทุกข์หรือวันที่พ่ายแพ้ ฝากเอาไปใช้กับความหวังดี ที่ตั้งใจให้โดยไม่มีข้อแม้ให้เลยให้เธอหมด รักฉันไม่มีแต่ ให้เธอไว้คนเดียว หัวใจไม่มีหมด รักฉันไม่จำกัด ถึงใจนั้นให้เธอ